หลังจากการขุดผ่านไปนะครับ นี่คือสิ่งที่พบ นะครับมีมีด มี เสื้อผ้าเก่าๆนะครับ นี่นะครับ นี่ นี่คือพวก แก้วพวกอะไรอันนี้ผมไม่รู้นะครับน่าจะเป็น แบตเตอรี่หรือเปล่าหรืออะไรสักชิ้นนี่นะครับ มันแปลกๆ ก็หวี หัวเข็มขัดหรือเปล่าครับนี่ ก็อันนี้ อะไรไม่รู้ครับ ก็นี่จะน่าจะเป็น กุญแจมือ อันนี้เหรียญ อันนี้น่าจะเป็นเข็มกลัดนะครับ รูป นี่ผมก็ไม่ทราบนะครับ นี่จะเป็นเข็มกลัดอะไรสักอย่างนี่แหละครับ ส่วนนี้ฝา ฝาอะไรไม่ไม่ไม่แน่ใจนะครับไม่ได้เจอตัวมันส่วนอันนี้เป็น น่าจะเป็นจุกเป่าลมหรือหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ ส่วนอันนี้ ได้มา แบบนี้ครับ ไม่รู้ว่าเป็นอะไร ใครพอจะทราบมั่ง อันนี้นะครับ อ๋อเครื่อง เครื่องดังเพราะอันนี้ส่วน ส่วนอันนี้เป็น น่าจะเป็นหินหรืออะไรสักอย่างนี่หรอครับ ไม่แน่ใจ เนื่องจากมันอยู่คู่กันแบบนี้ในถุงนี้นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร <laughs> อันนี้นะครับนี่คือ นี่เป็นหินลับมีด นี่คือส่วนที่ ขุดไปนะครับขุดในพื้นที่แค่นี้นะครับนี่ นี่ครับ ขุดแค่นี้ครับ ได้มาเท่านี้ ขุดไปไหนไม่ไม่ได้เลย ครับผม คอยดูต่อไปครับว่าจะไปจบตรงไหนครับ เพราะแถวนี้เมื่อก่อนเอ่อเท่าที่ผมฟังจาก คนเฒ่าคนแก่นะครับเขาบอกว่า ตอนที่เขามารวมอยู่จุดนี้ ได้มีนักศึกษา มาอยู่รวมกับเขานะครับซึ่ง อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าว่าจริงหรือเล่นนะครับเขาบอกว่า พวกแอดคาราบาวกลุ่มของแอดคาราบาว พวกนี้มาอยู่ มาอยู่ร่วมกับเขาแถวนี้นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่เขาบอกว่าตรงนี้เป็นจุดสุดท้ายที่ก่อนที่เขาจะเข้าไปมอบตัวกันนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าตรงนี้นักศึกษามาอยู่กับเขา มากมาย นะครับ หมู่บ้านนี้ใหญ่นะครับ กว้างใหญ่ กินพื้นที่ประมาณ ความกว้างจากตรงนี้ไปฝั่งนู้น น่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งกิโลเมตรนะครับ แล้วก็จากตรงนี้ขึ้นไปบน หน้าผาข้างบนนู้นนะครับ ที่เห็นน้อยๆนู่นนะครับ ประมาณสองกิโลเมตรครับ ตรงนี้ครับหมู่บ้านนี้ใหญ่ครับ กินพื้นที่ กว้างนะครับ มาดูต่อไปครับว่าวันนี้จะหาอะไรได้มั่งครับ มือใหม่ครับ เพิ่งจะลองดู ซึ่งผม ใช้ เอ วัน Max นะครับ แล้วก็ตัวชี้เป้าเป็นตัวนี้ครับ ซึ่ง มัน ผมไม่แน่ใจว่าความลึกมันจะกินไปได้เท่าไหร่ครับ แต่ที่ผมขูดมาประมาณศอกนึงมันก็ตรวจได้นะครับ เอ วัน Max ตัวนี้ แต่มันจะตรวจได้ทุกอย่าง ถ้าวันที่แห้งๆแบบนี้ครับ ไม่ค่อยมีอะไร แต่ถ้ามีหมอก มีน้ำค้างนะครับ มันก็จะดังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กไปทั่ว ครับผม เพื่อนๆท่านใดที่มี เครื่องที่ ดีกว่านี้นะครับ ลึกกว่านี้นะครับ สนใจนะครับ สนใจที่จะเข้ามาค้นหา ประสบการณ์ใหม่ๆด้วยกันนะครับ ก็ เชิญได้ครับ ติดต่อได้นะครับ ทาง แชทของผมนะครับ นี่ครับ พื้นที่ กว้างครับ แล้วก็ยังเหลืออีกสองหมู่บ้าน ซึ่งผมยังไม่ได้ไปครับ สองหมู่บ้านที่ ที่อยู่ข้างบน ครับผม คอยติดตามนะครับ